ก็นั่นแหละค่ะคุณพา พอตำรวจกลับไปนะคะ คุณผู้ชายเนี่ยก็รีบให้แป้งมาเก็บบ้าน เพราะว่ากลัวผู้หญิงจะมาเห็นเข้านะคะ
พ่อของคุณศิวา
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ยังให้แม่บ้านจากตึกใหญ่เนี่ยมาช่วยแป้งด้วยนะคะ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนแป้งทั้งวันเลย จะว่าไปแล้วเนี่ย คนบ้านนี้เขาก็มีน้ำใจดีเหมือนกันนะคะ
อยู่ไม่ได้ก็บอกนะ หรือว่าจะไปอยู่เรือนใหญ่อย่างที่คุณศิวาบอกก็ได้
คุณพาอยู่ที่ไหนอะแป้งก็ต้องอยู่ที่นั่นสิคะ แล้วอีกอย่าง เดี๋ยวอีตานี่ก็มาอยู่เป็นเพื่อนละ แป้งว่าคงไม่มีอะไรหรอกค่ะ
มีใครอยู่บ้านไหมคะ
เฮ้ย พี่มีนาพี่กิตติ
มาได้ยังไงเนี่ย
เย่ ชุบ
นี่นาลากผมออกมาจากออฟฟิศมาซื้อกับข้าวพวกนี้ตั้งแต่งานยังไม่เลิกกันนะครับ บอกว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมาดูแลคุณพาให้ได้
ผิด บอกนายว่าโดดงานแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนไล่ออกทั้งคู่หรอก
อุ้ย
ดีเลยค่ะ มาอยู่ด้วยกันเลยสิคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะดีอยู่เป็นกองทัพ แป้งเชื่อเลยนะว่าโจรน่ะมันไม่กล้าเข้ามาแน่ๆค่ะ
แล้วนี่ แม่บ้านเขาเปิดประตูให้เข้ามาได้เลยเหรอ
ฝีมือระดับพี่แล้วเนี่ยแค่แม่บ้านคนเดียวพี่เอาอยู่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่มีนา
พวกผมต่างหากครับ ที่ต้องขอบคุณคุณพาที่ยอมให้เราสองคนมาดูแลแบบนี้
พี่กิตติ
เรื่องเลียเจ้านายเนี่ยที่หนึ่งเลยนะ
นะก็
เดี๋ยวพี่มีนาแกะอันนี้ให้ก่อนนะ
โอ้โห
คบกันได้ยัง
นี่ต้อนรับผมหรูขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีจ้านัท ตามสบายเลยนะนี่เคยเจอกันหรือยังนั่นพี่มีนาแล้วก็พี่กิติพอดีว่าเขาทำงานที่เดียวกับฉันนะจ๊ะ
สวัสดีครับพี่ๆผมชื่อนัทนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอฝากท้องหน่อยได้ไหมจ๊ะน้องแป้ง
ก็นั่งดิ ใครว่าอะไรล่ะ แล้วเรียกใครน้องฮะ แม่ฉันน่ะ มีฉันเป็นลูกคนเดียวอย่ะ
เหรอ
เรื่อง
โอ้ย
เอาเลยค่ะ
ใครอนุญาตให้เธอตั้งโต๊ะแบบนี้
ฉันเอง มีปัญหาอะไรอีก
มีแน่นอน เพราะฉันหิว ขอกินด้วยสิ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยเนอะ เอา แล้วทำไมทุกคนยืนกันอ่ะ นั่งสิ เอาเชิญเชิญ
ครับ
นั่งค่ะ
นั่งครับ นี่ครับนาย
ป้านอมคิดถึงจังเลยค่ะ
ป้านอมทานข้าวไหมคะ มาทานด้วยกันเร็ว
คุณพา เห็นป้าชัดไหมจ๊ะเนี่ย <laughs> ป้าคิดถึงคุณจังเลยอะ
เห็นค่ะป้า พาก็คิดถึงป้าเหมือนกันค่ะ อยากกอดป้าจัง
นี่
อ้าวอ้าวอ้าวป้าไม่ร้องสิป้า ถ้าไม่หยุดร้อง ผมขับรถไปรับจริงๆนะ
ไอ้บ้า อย่าพูดแบบนี้นะ เดี๋ยวไปจริงด้วย <laughs> คิดถึงอะ
คุณป้าค่ะพาคิดถึงฝีมือคุณป้าจังเลยค่ะ กับข้าวคุณป้าอร่อยอร่อย
ใช่
ที่นี่อะไรก็ไม่อร่อยเลยค่ะ
น้อยหิวน้อย
สวัสดีครับ
โอ้ย
ที่สิวะอีพาไล
นี่บ้า อย่าพูดแบบนี้นะ นี่อย่าไปจริงด้วย
มันอยู่ไหนกัน
เอามาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่คืน
นี่มันของฉัน อยู่ไหนกัน คุณพาวางสายไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะวางไปเลยไหนกัน คุณพาอย่าไปฟังอะไรวางเลยค่ะวางไป
คิดว่าฉันเช็คไม่ได้เหรอฮะ
นี่มันโทรศัพท์ของฉัน เอาคืนมา
ไม่คืนทำไม
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
นี่ป้าทำอะไรคุณจันน่ะ จับมัน โอ๊ย จับมันสิไปเอาโทรศัพท์มาให้ได้ ไปแล้ว
มึงกล้าทำพี่กูเหรอ กูถามว่ามึงกล้าทำพี่กูเหรอ
คุณจันสั่งเฮ้ย หัดสั่งสอนพี่แกด้วย ว่าระวังจะไม่แก่ตาย
BUGABOO อินเตอร์